กรรมอันใดที่ข้าพเจ้านางชนิดาแดงวิชัยและครอบครัวนพเก้าทุกท่าน ได้กระทำโดยตั้งใจไม่ตั้งใจเจตนาไม่เจตนารู้เท่าถึงการรู้เท่าไม่ถึงการในทุกภพทุกชาติตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันข้าพเจ้าต้องขอขมากรรม แก่ครูบาอาจารย์ขอ ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ ส่งให้ครูบาอาจารย์มีความสุข ขอให้ครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่งของลูกของหลานของลูกศิษย์ ต่อต่อไป ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทน ของลูกศิษย์ ขออำนวยอวยพรให้ครูบาอาจารย์ ทุกท่านทุกองค์ ครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกทางธรรม ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนข้าพเจ้าในทุกวิชาในทุกศาสตร์ในทุกศิลป์ ขอให้ท่าน ได้รับอานิสงส์แห่งบุญ ที่ข้าพเจ้าและทุกคนได้ตั้งใจกระทำในครั้งนี้ หากผิดพลาดประการใดขออย่าได้ถือสาข้าพเจ้า และทุกๆคน จากวันนี้ต่อไปขอให้ข้าพเจ้าและทุกๆคน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง คิดทำการสิ่งใดขอสมดังใจปรารถนาทุกท่าน